ทั้งหมด คำใหญ่ๆ พี่น้อง
ปลาหมึกตัวใหญ่ ปลาหมึกไข่ ซ่อนผัก
ว้าว
พ่อแล้วก็ตื่นมาก็บ่เฮ็ดหยังแล้ว ถ้วยก็กองไว้ ข้อยก็ล้าง มีหน้าที่นึ่งข้าว
ปลาหมึกไข่ตัวใหญ่ๆ จ้ะ
บรรยากาศฝนตกเนี่ย
เอ๊ะ ชีก็มากินน้ำเขา
มา มา ปาติ๊ก
ไปกินแล้วแม่
Nope.
หลัง
หมดแล้วพี่น้อง กินไปแล้วตัวหนึ่ง ลืมกดผัก
บ่ได้ดอก เอาไปที่เช้าแม่ ไปมามัน 6 โมงอะ บอกว่ามันก็แบบซื้อที่ได้ไหนก็เลือกแม่นคนล่างออกไป ตอนเพิ่งเลือกสิมาเที่ยงมันมาก่อน เป็นขวดมันสิมาเที่ยง เที่ยงไหนหน้าเลยแบบนี้ ยางไม่เกี่ยวกับเขา
เขาเรียกว่าไปสุดท้าย
บ่ได้กรีดดอกยาง ฝนตกแล้ว
งงแย่ตำให้ ใส่อีปูดองเนาะ นัวครับ
ของเขา กินเบิดนี่ พาหลานไปเล่นวัด
Nope.
ตอนปลาแดก เห็นตอนปลาแดกว่าเมื่อกี้ จัง
ตอนปลาแดกได้
อมฤต
เออ อมฤต เดี๋ยว จับบ่ได้เด้อ บ่มีนี่เลย น้ำมันเนี่ย บ่ บ่ลูก เปลี่ยนจากอัน
ว้าว
โฆษณาอันไหนก็ดีเบิดละ
เพราะว่าสิบ่ออกอยู่เรื่อย
อมฤต ปัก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  อมฤต
เออ มีจอยอ่ะ บ่แม่นอันนี้เด้ พี่บ่ อีหยังวะ มีคนสั่งอยู่นำโทรศัพท์นี่นะ ขวดน้อยๆ 1,000 กว่าบาทนี่แหละ
เอาละไว้
เราไปทาคราวเดียว ทาคราวเดียวแล้วนะ บ่ทาก็บ่
เอาละไว้บ่
เออ เออ บ่แม่นทาไว้เลย มันอยู่บ่แม่นทาไว้
เอาละไว้ มีหลายชื่อ
ไปหยิบคือกับบักโก้เนาะ แล้วถ้ากิน
บ่แม่นทาละไว้
บ่
ทาละไว้นี่
บางทีแยกชิ้นส่วนเนี่ย
ขายอยู่ คือไปเยี่ยมกัน
หนวดมัน จัง
กินค่ะกิน แซ่บไหม ย่าไปกินอะไรลูก ข้าวไหมคะ เนี่ยยังล่ะ
ให้หนูไป
โอ้ย แม่ขนมเหรอ กินข้าวต้มไหม กินไหม กินไหม เดี๋ยวไปรับพี่สาวมื้อแลงไปไหม ไปหนูต้องกินนะ ถ้าหนูไม่กินไม่ได้ไปนะ
เอาของเพื่อนสีบ้าง
มันตัวเราคือว่า
งานเขาหลายเดือนแล้ว กินไหมคะ กินข้าวโจ๊กไหมลูก ย่า ย่าจ๋า โอ้ย เรียกกันเนาะ หาอยู่
โอเค
แม่ดา เอาน้ำเย็นให้เขาหน่อย แม่ดา
จ๋า
เอาน้ำเย็นให้น้องหน่อย แม่ย่าหน่อย
เอาน้ำเย็นให้คุณหนูหน่อยแม่ดา
แม่น้ำแข็งบ่บักหนาน้อย
โอ้ย เอาแล้วเนาะ
อ้าว เห็นฝนตกก็อยากลงรถสิ เอาน้ำที่ใส่นี่ เอาน้ำมาเลย
น้ำไม่สักทีเดียว
โอ้ บอก เออ
ตักน้ำแข็งไว้ย่างดี
ผู้ลางคน ผู้ลางคนเตรียมตัวไปที่กรีดยางครับ
ใส่ชุดปลอม
เรียบร้อย ฝนตก
เพื่อนลงมากำลังหยอกแม่เหลี่ยมมาเหลี่ยมมา
เตรียมตัวไปกรีดยาง
เนาะ ขอบคุณค่ะแม่ดาด้วย
นั่นน่ะนี่จะบอกให้เฮาเสียที่เสียเอง
ไม่ได้กินกระโจกแค่เหรอ
เออ
ใช่ยี่ดอกที่คนเก็บตดให้อยู่
เนี่ยทุกเอาตามดูปากเก็บนะ
สะระแหน่ว่าได้กินได้ปะ
งามๆ งามๆ เข้าไป
เหลือสองที่ ทั้งหมดทำยังไงพี่น้อง
ปลาหมึกตัวใหญ่
คืนมันบ่ตก
ปลาหมึกไข่ ซ่อนผัก แต่ว่าเขาอิ่มแล้ว จุกท้อง
ว้าว
เนี่ยเขาน้ำตาลเขา
ที่กินลังเทีย เทียนมากินเนี่ย หวาน
ไม่ หนูไม่ชอบใบเตยอ่ะ เอาเต้ไป หนูไม่ชอบใบเตย หนูไม่ชอบชาเขียว นี่เป็นยังไง ตอนที่เรียนเขาเต้ ข้าวคือเขาไม่กินนะคะ หนูไม่ชอบใบเตย
กินแล้วก็กินยานะลูกเด้อ เก่งเด้อ
อิ่มแล้วครับ แม่เฒ่าก็อิ่มแล้ว แต่ว่าไทยเราเบิ่งมาเลย เราบ่สวยมื้อนี้ เราได้บ่พร้อมออกกล้อง
ก็เป็นผู้สาว
เดี๋ยวได้ออกกล้องเด้อ
สำหรับมื้อนี้ประมาณนี้นะครับ มื้ออื่นจะพาไปกินหยังอีก กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์หน่อยครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเฮานะครับ สวัสดีครับ